สวัสดีครับ FC ผู้ที่รักในการสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี เหรียญรุ่นแรกกะไหล่ทองหลวงพ่อชื่นวัดในปราบ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพิ่ง FC เพิ่งส่งมา ถึงเมื่อตะกี้เองครับก็เลยแกะไม้ให้ดูนะครับว่า มันจะแท้หรือไม่แท้นะครับครับก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่องค์นี้ก็ดูแท้มาแต่ไกลนะครับ อันแรกก็ ชุด นี่ครับ ติ่งบนหัวมันศีรษะท่านนะครับ ตรงนี้มีแท้ที่สองเนื้อเกินบริเวณ ขอบเหรียญครับนี่ติ่งตรงนี้มีแท้ แล้วก็ ดู ที่ตาแกในดวงตาครับ น่าจะคมชัด บริเวณหน้าคมชัดดวงตา เป็นก้อนนะครับสองข้าง เห็นนะเห็นชัดเลย จมูก เนี่ย เส้นบนหน้าผากครับชัดเจนเป็นร่องลึก โอเคครับมาดูกันต่อ ผิวนี่จะตึง ผิวตึง ผิวตึงมากเลยครับ เดี๋ยวก็นี้ดูเสี้ยนนี่มีเสี้ยนครับเสี้ยนทุกเหรียญ เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนเหรียญปลอมจะตำไม่ได้นะครับเสี้ยนแบบนี้ ที่ผมเจอมาเหรียญเก๊ยังตำไม่ได้นะครับเสี้ยนแบบนี้แล้วก็ดู นี่ครับ แล้วก็นี่ดูเสี้ยนนะครับเสี้ยนในจีวร จะเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนคมชัดนะครับ นี่ต้องคมชัด ดูมาเรื่อยครับดูมาเรื่อยก็นี่จะมีนี่ ติ่งใต้ฐานนะครับ จะเป็นเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ นี่บริเวณนี้ นี่ตรงนี้ นี่คือจุดของพระแท้นะครับ แล้วก็อีกจุดนึงนี่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานจะมีติ่งครับติ่งครับ นี่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็คือ ดูแล้ว ตัวอักษรเนี่ย ตัวอักษรของพระนี่ต้องคมชัดนะครับดูคมชัดดูเป็นก้อน ดูคมชัดดูเป็นก้อนดูเนี่ย เห็นไหมครับต้องดูคมชัด คมชัดทุกตัวนะครับคำว่าหลวงพ่อ ชื่นเห็นไหมครับคมชัดต้องคมชัดทุกตัวนะครับถ้าไม่คมชัดนี่ ส่วนมากจะเก๊นะครับ นี่ครับดูนี่กรอบผิว เห็นไหมครับจะเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนหมดเลย นี่นะครับเสี้ยนชัดเจนเลย ของแท้ต้องมีเสี้ยนนะครับเสี้ยนแบบนี้เสี้ยนสายฝน วิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาท่าน แล้วก็ดู นะครับนี่เป็น ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ผิวใหม่เยอะเหมือนกันนะครับ ต้องดูกันดีๆ ถ้าผิวเดิมออกจากวัดนี้มันจะแห้ง แต่ตึงครับประมาณนี้ ที่ด้านหน้าตำหนิประมาณนี้ครับ ดูด้านหลังกันต่อ ในส่วนของด้านหลังก็มีอยู่ หลายจุดเหมือนกันครับที่น่าดู นี่ครับ ในส่วนของด้านหลังนี้ อันดับแรกเลยที่ผมจะเช่านะครับ ที่ผมจะดูคือ บริเวณ รอยเจาะนะครับ เนี่ยรอยเจาะจะปลิ้นแบบธรรมชาติ แล้วจะมี ขอบนอกเห็นไหมครับ ขอบนอกนี่ขอบนอกบริเวณขอบนอกนี่มันจะเป็นวิ่งเป็นเส้น เนี่ยครับต้องมีทุกเหรียญนะครับแบบนี้ เส้น แล้วก็ ดูผิวก่อนนะอันดับแรกก็ดูผิวนะผิวต้องตึงคมชัด อันดับแรกก็ดูผิวต้องตึงครับตึงคมชัดทุกเหรียญ ผิวตึงโอเคแล้วก็มาดูตำหนิต่อไปกันเลย นี่ครับ ระหว่างคำว่า วอแหวนกับดอเด็กเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดเจน นี่ครับ ระหว่างคำว่าวอแหวนกับดอเด็กเนี่ยมันจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งจุด เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือแท้เลยนะครับถ้ามีตรงนี้ก็มา มันจะมีติ่งอีกหนึ่งติ่งคือบนยอผู้หญิงคำว่าวัดเจริญนะครับบนยอผู้หญิง อีกหนึ่งจุด แล้วก็มาดู นี่ครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือนี่จะคมชัด ตัวหนังสือจะคมชัดมาก นะ แล้วก็มีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับระหว่าง คำว่าตาพระมณีนะครับตรงจุดตายหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้ จุดตรงนี้ครับตรงนี้ ครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ